นายอิทธิพรแก้วทิพย์โฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดให้ความเห็นหลังศาลมีคำพิพากษาคดีพันตำรวจเอกธิติสรรค์อุทธนผลหรืออดีตผู้กำกับโจ้อดีตผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์กับพวกฆ่าทารุณผู้เสียหายว่ากรณีมีคนสงสัยว่าศาลลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิตพันตำรวจเอกธิติสรรค์กับพวก6คนตลอดชีวิตและจำเลยที่6โดนโทษจำคุก5ปี4เดือนอัยการจะยื่นอุทธรณ์อีกหรือไม่ซึ่งอธิบดีอัยการคดีศาลสูงจะเป็นผู้พิจารณาเพราะถึงแม้ศาลจะจำคุกตลอดชีวิตแต่อัยการจะอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์ก็ได้ขอยกตัวอย่างเช่นหากศาลลดโทษลงมาแล้วโทษน้อยเกินไปอัยการก็อุทธรณ์ให้ลงโทษหนักขึ้น ส่วนคดีนี้เข้าใจเบื้องต้นว่าศาลลงโทษทุกข้อหาและประหารชีวิตเต็มตามฟ้องของอัยการแล้วส่วนที่ศาลลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิตเพราะปรากฏว่ามีเหตุลดโทษกับจำเลยก็ได้บรรเทาผลร้ายแล้วอันนี้ก็เป็นดุลยพินิจของศาล อย่างไรก็ตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 245 วรรค 2 บัญญัติว่าในคดีที่ศาลชั้นต้นลงโทษประหารหรือจำคุกตลอดชีวิตและจำเลยไม่มีการอุทธรณ์ให้ศาลชั้นต้นต้องส่งสำนวนไปให้ศาลอุทธรณ์และคำพิพากษายังไม่ถึงที่สุดเว้นแต่ศาลอุทธรณ์พิพากษายืน ก็คือว่าคดีที่ศาลระวางโทษสูงถึงประหารจำคุกตลอดชีวิตบางทีจำเลยไม่ยอมยื่นอุทธรณ์ก็มีกฎหมายก็ต้องการให้มีการกรองอีกครั้งโดยศาลสูง ถ้าศาลอุทธรณ์ยังเห็นด้วยกับศาลชั้นต้นคดีก็ถึงที่สุด ทั้งนี้ในการที่บิดามารดาผู้เสียหายเป็นโจทก์ร่วมมีคำขอส่วนแพ่งฟ้องคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องอาญาเข้ามาแต่ศาลไม่ให้เพราะเป็นกรณีตำรวจทำละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่ต้องไปใช้ช่องทางตามพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่รัฐมาตรา 5 นั้น อัยการมีหน้าที่ต้องแก้ต่างให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือไม่ นายอิทธิพรกล่าวว่าแม้เป็นหน้าที่ของพนักงานอัยการจะต้องแก้ต่างให้หน่วยงานของรัฐในกรณีถูกฟ้องเพราะเจ้าหน้าที่ในสังกัดไปทำละเมิดเพราะเจ้าหน้าที่อ้างว่าทำไปตามหน้าที่ผู้เสียหายจะฟ้องเจ้าหน้าที่โดยตรงไม่ได้นั้นแต่มีประเด็นต้องพิจารณาว่าที่อ้างว่าเจ้าหน้าที่ทำไปตามหน้าที่นั้นมันจริงหรือไม่ไม่ใช่ว่าอัยการจะรับให้ทุกเรื่อง ฉะนั้นอัยการอาจจะไม่รับแก้ต่างให้ก็ได้เป็นดุลยพินิจอัยการ หากเป็นการทำละเมิดเนื่องในการปฏิบัติหน้าที่จริงแต่ฝ่ายผู้เสียหายตั้งฟ้องทุนทรัพย์สูงจนเกินไปเช่นบางคดี50ล้านก็มีทั้งที่ความจริงเสียหายไม่ถึง 500,000 บาทอัยการก็ต้องพิสูจน์ในศาลว่าค่าเสียหายไม่ถูกต้อง